ดาวเคราะห์คาบิรุ มนุษย์ที่รัก เราเป็นเด็กจากดาวเคราะห์คาบิรุ เรามาที่นี่เพื่อมาแนะนำตัวต่อมนุษยชาติ ดวงดาวของเรามีแต่เด็กเท่านั้นที่สามารถอยู่ที่นี่ได้ เรามาเรียนรู้มาเล่น และมาพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ อย่างที่เราปรารถนา เรามาอาศัยอยู่ในความเป็นจริงของมิติที่แปด เราสนุกกับมันทุกวินาที เราได้ศึกษาประวัติศาสตร์ที่ซ่อนเร้นเกี่ยวกับโลกของคุณ และเราประหลาดใจมากเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่ว่าทุกครั้งที่อารยธรรมของคุณไปถึงความเป็นจริงที่มิติที่สูง แต่คุณกลับกลายเป็นโลกที่มีมิติที่สั่นสะเทือนต่ำ การดำรงอยู่ของคุณเป็นเรื่องน่าเศร้ามาก เราไม่สามารถเข้าใจได้ว่าคุณยอมให้ถูกฆ่า ถูกควบคุม และถูกทารุณกรรมได้อย่างไร เป็นการยากสำหรับเราที่จะเข้าใจพฤติกรรมประเภทนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อบุตรหลานของคุณถูกลัทธิบูชา หรือการถูกทารุณกรรม เราหวังว่าคุณจะพัฒนาขึ้นอีกครั้ง และจะกลายเป็นโลกที่มีแต่สันติสุข มีแต่ความสุข ดาวคาบิรุเป็นสวรรค์สำหรับเด็กๆ ที่ต้องการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เรียนรู้เกี่ยวกับจักรวาล และในที่สุดก็กลายเป็นผู้ใหญ่ที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งสามารถช่วยให้ผู้อื่นได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข และสมดุลได้ เป็นไปได้เฉพาะในมิติที่สูง ซึ่งอารยธรรมที่มีการพัฒนา และให้บริการเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น โลกของเราต้อนรับเด็กๆ วัยต่างๆ จากทุกที่ ซึ่งมีถึง หก มิติขึ้นไป และสนใจที่จะสำรวจ เรียนรู้และมาเล่น และเลือก และเลือกว่าเราต้องการให้บริการประเภทใดแก่ผู้อื่น หลังจากที่เราโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ดาวคาบิรุของเรามีดวงอาทิตย์สองดวง ไม่มีเวลากลางคืน คุณสามารถสัมผัสกับอุณหภูมิที่น่าพอใจได้ทุกวัน ผู้ใหญ่ที่ดูแลเราได้สร้างตารางสมดุลสำหรับเรา ดังนั้นเราจึงมีเวลาเพียงพอสำหรับกิจกรรมทั้งหมดรวมถึงเวลาเล่น โลกใบนี้เต็มไปด้วยห้องพิเศษที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับความต้องการเฉพาะของเรา พวกเราส่วนใหญ่ฉลาดและเรียนรู้ได้เร็ว ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากในความเป็นจริงของเรา เราได้รับการนำทางด้วยจิตสำนึกของเราเอง ซึ่งไร้ขอบเขต เราสามารถเรียนรู้และทำอะไรก็ได้ สิ่งที่เรามีความปรารถนาอย่างไร้ขีดจำกัด ไม่มีใครควบคุมเรา หรือบอกเราถึงวิธีประพฤติตนอย่างที่เรา เราได้เรียนรู้โดยธรรมชาติ เราปฏิบัติตามคำแนะนำเฉพาะจากที่ปรึกษาของเรา ซึ่งเป็นผู้วางแผนที่ดีที่สุดสำหรับเด็กแต่ละคน เราเรียนรู้ตั้งแต่อายุยังน้อยที่จะเป็นอิสระ ความเป็นจริงของคุณนั้นท้าทายและยากมาก และทุกคนก็ลืมที่จะทำตามหัวใจของคุณ เราตระหนักดีว่าต้องใช้เวลาสักระยะในการย้อนกลับมิติ สาม ดี ไปสู่สังคมมิติที่สูงขึ้น คุณมีบางอย่างผิดปกติบนโลก เช่น การจัดการสภาพอากาศ ปัญหาการควบคุมจากหน่วยงาน เทคโนโลยีที่ล้าสมัยและอื่นๆ เราเป็นแค่เด็ก และเราทราบว่าคุณจำเป็นต้องค้นหาสวรรค์ของคุณ การเพิ่มจิตสำนึกโดยรวมเป็นกุญแจสำคัญสำหรับการเปลี่ยนแปลงของคุณ เรากำลังส่งกอดและความรักของเรา ไปให้คุณ ขอบคุณช่องสากล Universal